ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คีนอัดฮอยลุนพลาดโอกาสทำโคนมร่วง รอยคีนตำนานนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิจารณ์ราสมุสฮอยลุนหลังพลาดโอกาสทองในการทำประตู ในเกมที่ทีมแพ้เยอรมัน ศูนย์ต่อสอง ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ อินซีเหล็กได้ สอง ประตูจากจุดโทษของไคฮาแวตนาทีที่ ห้าสิบสาม และจามาโมเชล่านาทีที่ หกสิบแปด ซึ่งเกมนี้โคโนมีโอกาสทองที่จะได้ประตูจากฮอยลุนถึง สอง ครั้ง แต่กลับพลาดไปหมดทั้งยิงไม่เข้ากรอบและติดเซฟมาเนลนอยเออร์ คีนกล่าวถึงโอกาสของฮอยลุนว่าเราพูดกันก่อนเกมแล้วว่าเขาอาจจะมีโอกาสหนึ่งหรือสองครั้ง ซึ่งเขาจะต้องคว้ามันไว้ให้ได้ และเขาก็ทำไม่สำเร็จ มันเป็นโอกาสที่ยากมันไม่ง่ายอยู่แล้ว คนแรกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อคว้ามันมา มันเป็นความผิดพลาดของเยอรมัน แต่เขาทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้มันมา และเขาก็อยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม คุณต้องยิงให้เข้า คุณต้องยิงให้เข้ากรอบ ผู้รักษาประตูอาจเซฟได้ คุณอาจจะสะกิดบอลเข้าไปหรือจะอะไรก็ตาม มีทีมเสียดายไหม มัทเทอุสชูแข้งออสเตรียเจ๋งสุดในยูโร สองพันยี่สิบสี่ โลธา มัทเทอุสอดีตยอดผู้เล่นทีมชาติเยอรมนีออกโรงยกย่องมาเซล ซาบิเซอร์ กองกลางทีมชาติออสเตรียว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดประจำทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซาบิเซอร์อดีตแข้งตัวยืมของแมนเต็ดวัย สามสิบ ปีที่ปัจจุบัน สังกัดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พาออสเตรียทำผลงานได้สุดประทับใจในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยจบตำแหน่งแชมป์กลุ่มดีเหนือฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์ ซึ่งรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมีคิวเจอตุรกี ต่อผลงานอันยอดเยี่ยมของซาบิเซอร์นั้นทำให้มัตเทอุสถึงขั้นเอ่ยปากยกย่องว่าเป็นผู้เล่นประจำรายการนี้เลย ผู้เล่นแห่งทัวร์นาเมนต์ของผมคือมาเซล ซาบิเซอร์ มัตเทอุสเขียนผ่านคอลัมน์ตัวเอง ผมเห็นเขาเล่นที่เบอร์ลินเกมที่ออสเตรียชนะฮอลแลนด์ สามต่อสอง ความเร็วความคล่องตัวชั้นเชิงวิธีที่เขาเล่นกับเพื่อนร่วมทีม แนวทางการทำงานตรงเกมรับ ความเร็วในการขึ้นเกมบุก เป็นอะไรที่ผมไม่เห็นเลยตอนที่เขาเล่นให้ดอร์ทมุนด์ ซาบิเซอร์เฉิดฉายในทีมชาติออสเตรียที่ทำผลงานได้น่าประทับใจ พวกเขาจบอันดับเหนือฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ไม่ได้เล่นแย่เลยในเกมแพ้ฝรั่งเศส ทีมนี้ทำในสิ่งที่เนเธอร์แลนด์กับฝรั่งเศสทำไม่ได้ นั่นคือความเร็วตอนครอบครองบอลและตอนไม่ได้ครอบครองบอล นี่แหละคือสไตล์ของราฟ รังนิก นี่คือเรื่องที่น่าประทับใจเลยนะที่แม้แต่นักเตะจากลีกออสเตรียนซึ่งมีประสบการณ์ระดับชาติไม่มากนัก จะสามารถทำผลงานแบบนี้ได้ดี นั่นเป็นเรื่องที่น่าสนุกเลยล่ะ เซาเกตร้องแฟนผู้ดีช่วยเชียร์แข้งสิงโตคำราม แกเรธ เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษเรียกร้องให้แฟนบอลส่งเสียงเชียร์นักเตะของพวกเขาในการปะทะกับสโลวาเกีย เซาเกตถูกปาด้วยแก้วเบียร์พลาสติกหลังเกมเสมอสโลวีเนีย ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อวันอังคาร เนื่องจากแฟนบอลส่วนหนึ่งไม่พอใจผลงานของพวกเขาและแสดงความรู้สึกต่อเฮดโค้ชทีมชาติอังกฤษอย่างชัดเจน แต่เซาเกตเรียกร้องให้แฟนบอลสนับสนุนทีมชาติอังกฤษในการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวันอาทิตย์นี้ โดยกล่าวว่าพวกเขายังเป็นทีมที่อายุน้อย เป็นทีมที่สามารถได้รับอิทธิพลในทางบวกจากแฟนบอล ดังนั้นพวกเขาต้องการความรัก พวกเขาต้องการการสนับสนุน พวกเขาต้องการเสียงสนับสนุนที่พวกเขามีเมื่อคืนก่อน โดยเฉพาะในครึ่งหลัง และมันก็ช่วยให้พวกเขาทำผลงานออกมาได้มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือเหตุผลที่ผมมาที่นี่เพื่อเป็นผู้นำทีม และพยายามให้โอกาสที่ดีที่สุดแก่ประเทศในการคว้าแชมป์ เมื่อถูกถามว่าเขาคิดว่าเกมวันอาทิตย์นี้จะเป็นเกมสุดท้ายของเขาในฐานะเฮดโค้ชทีมชาติอังกฤษหรือไม่ เขาเสริมว่าไม่นะผมสนุกกับที่นี่นะ ผมอยากอยู่ที่นี่ไปอีกสองสัปดาห์ ผมไม่มีอะไรที่จะต้องรีบกลับไปหา ผมตั้งตารอที่จะอยู่ที่นี่ไปอีก สองสาม วัน ตำนานอาร์เซนอลเห็นใจเซาเกตเจอความกดดันหนักกับทีมชาติอังกฤษ เอียนไรท์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกแสดงความคิดเห็นว่ารู้สึกเห็นใจเกเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษที่ต้องเจอกับความกดดันอย่างหนัก และต้องรับภาระหลายอย่างในการคุมทัพสิงโตคำราม ไรท์กล่าวว่าเมื่อคุณดูแกเรตก่อนทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่มขึ้น คุณมองดูเขาและท่าทางของเขาเห็นได้ชัดว่าเขามีความมั่นใจมาก เมื่อเขาพูดกับผู้คนและแววตาที่เขามองนักข่าวมันดูมีอำนาจในสิ่งที่เขาพูด และเขามีความมั่นใจในสิ่งที่เขาพูด ตอนนี้คุณเห็นได้ชัดเลยว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง และเมื่อมองไปคุณจะเห็นว่าเขากำลังใคร่ครวญหลายๆเรื่องในหัว เขากำลังเจอความกดดันอย่างหนัก และผมก็รู้สึกเห็นใจเขาจริงๆ มันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่มากกับเป้าหมายเดียวคือต้องคว้าแชมป์ในฐานะผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ ซึ่งหากมองตามตรงมันไม่ง่ายขนาดนั้น ในระหว่างทัวร์นาเมนต์เขาต้องรับมือกับสิ่งต่างๆมากมายทั้งจากสื่อและแฟนบอล ซึ่งบางครั้งมันก็สร้างความกดดันมากเกินความจำเป็น อดีตดาวยิงเดอะกันเนอร์กล่าวทิ้งท้าย สำหรับเซาเกตจะพาอังกฤษพบกับสโลวาเกียในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา รอบที่ เจ็ด เกร็ดก่อนเกมอังกฤษพบสโลวาเกีย วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ทีมชาติอังกฤษกับสโลวาเกียจะต้องเผชิญหน้ากันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยถ้ามองตามชื่อชั้นแล้วอังกฤษดูดีกว่า แต่จากฟอร์มที่ผ่านมาก็ทำให้มันไม่มีอะไรแน่นอน ซึ่งเราจะมาพูดถึงเกร็ดเกี่ยวกับเกมนี้กันสักหน่อย การเจอกัน ก่อนหน้านี้ทั้งสองทีมเคยดวลกันมาทั้งหมด หก ครั้ง และอังกฤษก็ข่มหนักมาก เพราะพวกเขาไม่เคยแพ้อีกฝ่ายแม้แต่นัดเดียว แบ่งเป็นการเก็บชัยชนะได้ถึง ห้า เกมกับเสมอ หนึ่ง หน อย่างไรก็ตามนัดเดียวที่เสมอดันเป็นการเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวของทั้งคู่ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ นั่นคือในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ประจำศึกยูโร สองพันสิบหก ซึ่งวันนั้นจบลงด้วยการเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ ก่อนที่พวกเขาจะกอดคอกันเข้ารอบ ยิงก่อนไม่ช่วย ฟังแล้วอาจจะไม่น่าเชื่อแต่การเจอกัน สาม เกมแรกของคู่นี้นั้นสโลวาเกียเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนทั้งหมด แต่สุดท้ายสกอร์ก็จบลงที่ชัยชนะ สองต่อหนึ่ง ของขุนพลสิงโตคำรามทั้ง สาม หน โดย สาม เกมที่ว่าคือในศึกยูโร สองพันสี่ รอบคัดเลือกทั้ง สอง นัด และในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกอีก หนึ่ง เกม ครั้งที่ สาม ของทั้งสองทีม นับตั้งแต่ที่ศึกยูโรมีระบบใช้รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั้น นี่ก็ถือเป็นครั้งที่ สาม ที่อังกฤษจะได้ลงเล่นรอบนี้ โดย สอง ครั้งก่อนประกอบด้วยการแพ้ไอซ์แลนด์ หนึ่งต่อสอง ในศึกยูโร สองพันสิบหก กับชนะเยอรมนี สองต่อศูนย์ ในยูโร สองพันยี่สิบ สำหรับสโลวาเกียนี่นับเป็นครั้งที่ สาม ที่พวกเขาเข้าถึงรอบน็อกเอาท์ของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆได้ น่าเศร้าที่ สอง ครั้งก่อนหน้านี้มันจบลงด้วยความปราชัยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลก สองพันสิบ ที่แพ้เนเธอร์แลนด์ หนึ่งต่อสอง และยูโร สองพันสิบหก ที่พ่ายเยอรมนี ศูนย์ต่อสาม เกมรับปะทะเกมรุก ใน สาม นัดของรอบแบ่งกลุ่มศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ อังกฤษโดนคู่แข่งยิงใส่ทั้งหมด ยี่สิบหก ครั้ง ซึ่งเป็นจำนวนเท่ากับตอนที่พวกเขาลงเล่นรอบแบ่งกลุ่มในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เพียงแต่ตอนนั้นเพื่อนร่วมกลุ่มของพวกเขาก็คือโครเอเชีย สาธารณรัฐเช็ก และสกอตแลนด์ ต่างกับรอบนี้ที่ดูเบากว่า เพราะอยู่ในกลุ่มเดียวกับเดนมาร์ก เซอร์เบีย และสโลวีเนีย ขณะที่เกมรุกของสโลวาเกียถือว่าน่าหวาดกลัวพอตัว เพราะพวกเขามีโอกาสยิงรวมกัน สามสิบเจ็ด ครั้ง จากในรอบแบ่งกลุ่ม โดยในจำนวนนั้นเป็นการยิงตรงกรอบได้ถึง สิบสาม หน ซึ่งมันก็ทำให้นี่เป็นรายการที่เขามีทั้งจังหวะยิงและช็อตยิงตรงกรอบ ในรอบแบ่งกลุ่มของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับทีมชาติ มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศ โดยจังหวะยิงตรงกรอบก็ต่างจากยูโร สองพันยี่สิบ แบบฟ้ากับเหวด้วย เพราะตอนนั้นพวกเขามีช็อตยิงตรงกรอบในรอบแบ่งกลุ่มแค่ สอง ครั้งเท่านั้น แกรี่ ลินเกอร์ อลันเชียเลอร์ และลิโอ เฟอร์ดินานด์ สามกูรูคนดังแห่งอังกฤษ ไม่อยากจะเชื่อว่าอิตาลีจะย่ำแย่ขนาดนี้ หลังจากแพ้สวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์ต่อสอง ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทีมของลูชาโน สปาเลตติฟอร์มไม่ดีมาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม และโดนวิจารณ์อย่างหนักกระทั่งในเกมรอบน็อกเอาท์ก็แพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ โดยที่รูปเกมสู้ไม่ได้เลย ในระหว่างทำหน้าที่ทาง บี บี ซี วัน ทางลินเกอร์กล่าวว่า ฉันไม่คิดว่าฉันเคยเห็นอิตาลีแย่ขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตด้านเชียเรอร์กล่าวเสริมว่าจาก สาม ปีที่แล้วมาถึงตอนนี้มันน่าเหลือเชื่อมาก ฉันตกใจมากกับความย่ำแย่ของอิตาลี พวกเขาไม่ได้แสดงอะไรออกมาเลย มันเหมือนกับว่าสวิตเซอร์แลนด์หยอกล้อกับพวกเขาอยู่ สวิตเซอร์แลนด์ครองเกมและไม่ให้โอกาสอิตาลีในระดับท็อปพวกเขาอ่อนแอมาก ที่ไม่มีอะไรเลยหน้าประตู ไม่มีการคุกคามคู่แข่ง มันย่ำแย่สุดๆโดยเฉพาะกองหน้า ขณะที่เฟอร์ดินานด์ก็เสริมต่อว่าพวกเขาแทบจะโกลาหล มันเหมือนกับว่าพวกเขาไม่มีแนวทางที่จะแก้ไขสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้ สเปาเลติจะถูกตั้งคำถาม ฉันแน่ใจ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ